ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่งจีแนลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย truemove เอสนะครับก็จะเป็นกันทั้งหมด 8 ตัวนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ และเน็ตของ truemove เอสนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าแล้วก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถสมัครใช้งานได้อยู่นะครับพร้อมแล้วครับไปรับชมเน็ต truemove ตัวที่ 1 กันเลยนะครับ เน็ต truemove ตัวที่ 1 กดดอกจัน935ดอกจัน8131สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน30วันนะครับเน็ตตัวที่ 2 เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน777ดอกจัน980สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน30วันนะครับเน็ตตัวที่ 3 เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน935ดอกจัน95สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน30วันนะครับเน็ตตัวที่ 4 เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5กิกระยะการใช้งานนาน5วันนะครับเน็ตตัวที่ 5 นะครับ เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน550ดอกจัน99สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 500 MB ระยะการใช้งานนาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 6 นะครับ เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน30วันนะครับเน็ตตัวที่ 7 นะครับ รหัสเน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน445ดอกจัน50สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานนาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 8 ตัวสุดท้ายครับ รหัสเน็ตตัวที่ 8 กดดอกจัน935ดอกจัน36สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งานก็นาน30วันนะครับก็ครบไปทั้ง8ตัว8รหัสแล้วครับก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเพื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ